สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาอยู่กับแปลง แทงน้ำเหมือนเดิมนะครับ จากที่เกี่ยวไปแล้วนะ เกี่ยวไปเมื่อเช้านี้นะครับ มาชี้แจงว่า 3-4 ไร่เนี่ย1ล็อก2ล็อก3ล็อก4ล็อกเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ นะ ได้4ตัน420กิโลนะครับ ความชื้นประมาณ35นะ35 36เนี่ยอยู่ที่ กิโลละ8บาท6นะครับ 8.6 บาท เกวียนละ 13,300 บาทนะครับ คูณกันแล้วนะครับเนี่ย3ไร่เนี่ยได้ 3-4 ไร่เนี่ยได้ 39,000 บาทนะครับ 39,000 บาทนะ ทีนี้ มาดูนะครับ ทำไมมันถึงได้แค่ไร่ละ เฉลี่ยนะครับได้ไร่ละ1ตัน100นะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับ นะ อันนี้มาให้ดูก่อนเพิ่งถ่ายเพิ่งเกี่ยวข้าวโพดไป สูบน้ำทำนาแล้วนะครับตั้งหัวคะนานะครับ แปลงนี้ข้าวโพดไม่ได้เลยนะครับข้าวโพดได้ประมาณสัก 300-400 โลนะ ไร่หนึ่งเนี่ย มันจะมีดีตรงเนี้ยน้ำมันไม่ท่วม ปัญหาตรงนี้นะครับนี่เนี่ยแปลงเนี้ย ปัญหาของมันนะครับ น้ำมันไปไหนไม่ได้ ฝั่งนี้เนี่ย จะมีถ่ายให้ดูอยู่นะครับว่า มันไม่ได้ข้าวโพดนะครับคือน้ำมันท่วมนั่นเอง ก็คือเวลาน้ำบ่าจากฝั่งนู้นมานะครับป่าอ้อยเนี่ย น้ำมันจะบ่าแล้วก็ไม่มีที่ไปเลยนะครับฝั่งนู้นท้ายมันสูงนะครับ นะท้ายตรงนู้นมันสูงนะครับ ท้ายนู้นก็เป็น ป่าข้าวโพดนะเวลาเขาให้น้ำตรงนู้นมานะครับฝั่งนู้นมาก็มันก็จะมารวมกันอยู่ตรงท้ายเนี่ย แล้วก็มันก็จะไหลขึ้นมา เกือบถึงเนี่ยเกือบถึงทางนะครับเนี่ยทางเนี่ย มันไม่มีที่ระบายน้ำเพราะว่า ทางนู้นเป็นป่าข้าวโพดหมดเลยนะครับ มันเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย คือเราปรับที่ slope ไปได้สวยแล้วนะแต่ว่า มันไม่มีที่ไปน้ำนะครับมันไม่มีทางออกของน้ำนะครับ ก็เลยจำใจ ใส่ปุ๋ยแค่รอบเดียวนะครับ นะ ที่ตรงเนี้ยนะ ได้ประมาณไม่ถึงครึ่งตันนะครับ นะ มันไปได้ตรงแปลงฝั่งโน้นนะครับที่ได้ ไร่นึงเนี่ยนะเกือบ2ตันนะ เดี๋ยวจะพาเพิ่มเดินมาดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ เนี่ยข้าวโพดได้แค่ตรงนี้เองเนี่ย ที่หลายๆคนเข้ามาดูนะครับที่มันเยอะๆเนี่ย พอข้างหลังน้ำมันท่วมนะครับผมตั้งหัวคะนาทำนาแล้ว เดี๋ยวจะทำนานะครับ มาให้ดู เพราะว่าแปลงพวกนี้นะครับ3 ไร่4 ไร่เนี่ยนะครับ มันเป็นแปลงที่อยู่ข้างท้ายหมดเลยนะครับ ที่ว่าสวยๆเนี่ยนะครับ ตรงนั้นน่ะนะ เนี่ยมันได้แค่ตรงนั้นแหละ ตรงนี้น้ำมันท่วมนะครับเนี่ย เพราะว่าเขาแล้วไม่ได้ปรับนะครับ ถึงปรับมันก็ ไม่มีที่ระบายน้ำออกนะครับ เพราะว่าถนนมันล้อมรอบ เวลาฝนตกมาเนี่ย น้ำก็จะไม่มีทางออกนะครับ มันจะเอ่อแล้วก็ ออกไปนะครับ เนี่ยที่ไม่แห้งสักทีอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ทางล้อมรอบเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้นะครับ ผมถึงบอกไงว่าปรับพื้นที่นะครับ ถ้ามันอย่างนี้หมดเนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหาเลยนะครับ อย่างน้อยก็ไล่ละเกวียน นะครับ เนี่ย ธรรมดาประมาณเนี้ยมันไล่ได้ไล่ละเกวียนขึ้นอยู่แล้ว 1,500 กิโลขึ้นอยู่แล้วนะครับ นะ แปลงตรงนี้ ทดลองปุ๋ยรอบเดียวนะครับ ปุ๋ยรอบเดียวนะ อันนี้ปุ๋ย หนึ่งรอบนะครับ ตรงไหนที่เรารู้ว่ามันจะไม่ดีเนี่ย เราใส่ปุ๋ยรอบเดียวนะครับ ที่มันรู้ว่ามันต้นข้าวโพดมันแกนมันไปไม่ไหวอ่ะนะ เนี่ยอย่างแปลงนู้นเนี่ยแปลงเนี้ยนะ มัน น้ำมันท่วมอย่างเงี้ย น้ำมันท่วมตั้งแต่แรกนะครับ เนี่ยตรงครึ่งตรงนู้นมันท่วมนะครับ เราก็ ไม่ฝืนนะครับ นะ ไปดูได้นะครับ เพราะว่า แปลงที่ ตรงเนี้ยนะครับไม่มีคลิปไหนที่มันใส่ปุ๋ยรอบสองนะ จะมีก็จะเป็นแปลงนี้นะครับเนี่ยอันนี้แปลง แทงน้ำนะ อันนี้ข้างหลังนะครับเนี่ยข้างหลังผมถ่ายทำทางไว้นะ นี่คือสาเหตุนะครับ เอา มารวมๆกันนะครับ อันที่ดีๆเนี่ยเหลือประมาณ2 ไร่นะครับ เนี่ย ตรงนี้1เนี่ยแล้วก็ตรงนี้นะครับ ท้ายนั่นก็ท่วมนะครับ ท่วมจริงๆอ่ะ ตอนฝนเยอะๆนะครับ ท่วมตอนไหนนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยสวย พอกำลังจะออกดอกกำลังจะออกฝักนะครับ น้ำท่วมนะครับ ตรงนี้มันเป็นสระนะครับ ตรงนั้นอ่ะ มันก็จะเอ่อขึ้นมาถ้าน้ำมันเยอะนะ น้ำมันไหลไปไม่ทัน น้ำมันท่วม ทีนี้ก็ฝักเล็กนะครับ ต้นเหลืองฝักเล็กอย่างนั้นนะเนี่ย สุดท้ายแล้วก็4เกือบ5 ตันเนี่ยนะครับ4 ตัน 4เนี่ย มันจะเหลือพื้นที่ข้าวโพดจริงๆเนี่ยเหลือประมาณสัก2 ไร่นะครับ2 ไร่กว่าๆประมาณนั้น มันไม่ได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ ไม่ได้อัดปุ๋ยนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยซ้ำนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณนะเนื้อที่จริงๆเนี่ยประมาณ4ไร่ ได้จริงๆนะครับได้เงินเนี่ยประมาณ 39,000 นะ ลงทุนไปนะครับ ผมจะบอกให้ฟัง ลงทุนไปเนี่ย ค่าน้ำมันนะครับ ค่าน้ำมันไถปั่นหยอดเนี่ยนะครับ4ไร่เนี่ยอยู่ประมาณนะ อยู่ประมาณ 1,000 บาทนะครับไม่ถึง800ตอนนั้นน้ำมันยังไม่สูงขนาดนี้นะครับ ประมาณ700นะประมาณ700 บาท ค่าหยอดนะหยอดเองครับ จ้างคนงานมาคนหนึ่งวันเดียว ก็ตก300บวก700ก็เป็น 1,000 บาทนะครับ หยอดปั่น ไถหยอดปั่นเนี่ยนะครับ ไถปั่นหยอดอะไรพวกเนี้ย 1,000 บาท4ไร่ใช้พันนะครับ พันเนี่ยใช้ 3.5 กิโลต่อไร่นะครับ อาตีเป็น4กิโลอ่ะ4 4 16ถุงครึ่งนะครับถุงหนึ่ง ราคา 1,900 นะครับ ครึ่งถุงก็ เท่าไหร่ 1,900 950นะครับบวก 1,900 เท่าไหร่ครับ 1,900 บวก950ค่าพันก็ 2,000 เท่าไหร่เนาะ 2,500 อ่ะ บวกค่าไถยอดปันก็เป็น 3,500 นะครับ นะ ผลมาแล้วนะครับข่าวมาแล้ว อ่ะเป็น 3,500 นะครับค่าพันค่าหยอดค่าอะไรนู่นนี่นั่นนะ 3,500 ปุ๋ย2ลูกนะครับลูกละพัน 3,500 ไหม 5,500 นะครับ 5,500 ค่าน้ำมันดึง2รอบนะครับค่าน้ำมันดึง2รอบ ตก1,500นะครับ2 วัน500อ่ะ1,000อ่ะ 3,500 เป็น 4,000 นะครับ ค่าเกี่ยว 2,000 เท่าไหร่6 4 24นะครับ ก็เป็น 7,000 8,000 อ่ะ แล้วก็มี ค่าเข็น นะค่าเข็นจ่าย200 8,200 นะครับ แล้วก็ค่าอะไรอีกอะนะครับ ค่ายานะครับค่ายาก็ อ่ะตีไป800อ่ะ ค่ายามันไม่ถึงนะครับ ก็ตีไป1,000ก็เป็น9,000แล้วก็อาจจะคิดพลาดคิดอะไรเป็น10,000อ่ะครับ ก็คือค่าไถค่าปั่นค่าหยอดค่าพันนะครับ ค่าน้ำมันนะค่าคนงานค่าฉีดยานะครับค่าปุ๋ย นะครับค่ายา รวมกันเนี่ยไม่ถึงหมื่นนะครับ ผม ได้นะครับ 39,000 นะ คุณต้องดูต้นทุนด้วยนะครับเวลา 4 ไร่เต็มๆเนี่ยได้แค่4ตันเองไร่ละตันนะครับ ต้องดูด้วยนะครับว่าข้าวโพดมันเสียไหมมันอะไรไหมนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเวลาเสียเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะมาบอกทีเดียวนะ ว่ามันได้เท่าไหร่กันแน่นะครับ ยังตีไม่ได้ ในใจเนี่ย ตั้งไว้ประมาณ3ตันนะครับที่เห็นนะ แต่ก็ว่าพอใช้ได้เลยนะครับได้4ตันเกินวัตถุเป้านะ ได้4ตัน4 20กิโลนะครับ ก็ได้กำไร 29,000 นะครับ นะถือว่า โอเคเลยนะครับ ผมไม่ได้อัดปุ๋ยอะ ถ้าอัดปุ๋ยไปอัดน้ำไปอีกทำอะไรไปอีกฉีดยาโน่นนี่นั่นทำอะไรไปอีกอะทุนเพิ่มมา 20,000 แต่ว่าได้5ตันอะ8 5 40ก็ได้40,000 45,000เพิ่มมาอีก 4-5 พันแต่ว่าเราเพิ่มทุนเป็น 10,000เนี่ย มันไม่ได้นะครับเราต้องดูว่าจุดคุ้มทุนมันเท่าไหร่ จุดคุ้มทุนมันอยู่ตรงไหนเราต้องทำแบบไหนนะครับ อันนี้มันเป็นแปลงเล็กน้ำท่วมมันทำอะไรไม่ได้นะครับ มันน้ำท่วมยันตอนผมเกี่ยวเนี่ยน้ำตรงนี้ยังท่วมอยู่เลยเนี่ยข้างท้ายยังมีน้ำอยู่เลย เนี่ยมันเป็นปัญหาก็คือจัดทำนาซะเลยนะครับ ที่เห็นเนี่ยก็คือทำนานะครับ เดี๋ยวจะมาให้อัปเดตดูว่าทำนามันพันธุ์อะไรมันใช้ปุ๋ยยังไงนะครับมันเป็นยังไงมันแตกกอดีไหมมัน ไร่นึงเนี่ยเกือบไร่เนี่ยมันได้ข้าวเท่าไหร่นะได้ข้าวกี่เกวียนนะเป็นข้าวปีหรือข้าวปัง นะครับเป็นกขออะไรอะไรเงี้ย จะได้มีคลิปหลากหลายให้ท่านผู้ชมดูว่าท่านผู้ชมคนไหนมันทำข้าวแล้วเนี่ยได้ถึงไร่ละเกวียนไหม ข้าวปังไร่ละเกวียนเนี่ยนะครับเกวียนละ 7-8 พันเนี่ย ไร่หนึ่งมันลงทุนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ดูให้ฟังนะครับ เล่าให้ฟังเลยมันได้เท่าไหร่นะครับ ว่ามันข้าวโพดกับข้าวเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับทั้งต้นทุนทั้งกำไรมันได้แค่ไหนนะ ทำข้าว4ไร่กับทำข้าวโพด4ไร่มันต่างกันเยอะนะครับทำข้าวโพดงูปลาปลาเนี่ยได้ไร่ละตันเนี่ยยังไงก็ได้กำไรนะครับเราต้องดูว่าจุดคุ้มทุนมันอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองนะครับ ถือว่า พอได้นะครับ4ไร่ในกำไรหมื่นเท่าไหร่เนาะ29,000นะครับทุน10,000มันไม่ถึงนะครับ นะประมาณนั้นนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับมันจะได้เท่านี้นะ เดี๋ยวเรามาวัดใจกันแปลงสวยๆนะครับเนี่ยแปลงสวยๆอันนี้ก็ยังไม่สวยพอนะครับแปลงนู้น6ไร่มันก็ยังไม่สวยพอนะครับเพราะว่า ถ้าท่านผู้ชมติดตามมาตั้งแต่ที่แรกๆนะครับมันแกนนะมีปัญหาเรื่องน้ำถูกไหม มันจะมีแปลงที่สวยคือ5ไร่ตรงนู้นนะครับแปลงมันนะ ถือว่าโอเคเลยแล้วก็3ไร่ตรงนี้นะ3ไร่5ไร่นะ2ไร่ครึ่ง2ไร่ครึ่งนะครับ2แปลงเนี้ย นะมันจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ฝนจะมาแล้วนะครับ ก็คนไหนที่จะหยอดก็ระวังตัวไว้ให้ดีนะครับ นี่ผมก็เตรียมปงเตรียมแปลงเดี๋ยวดันปรับที่ให้สวยๆนะครับ เดี๋ยวทำข้าวโพด ข้าวเหนียวตัวนู้นนะครับหลังบ้านตรงนู้นเดี๋ยวท่วมดีนัก เดี๋ยวจะ ทำข้าวโพดสวิตนะครับ เดี๋ยวให้มันไปเสียตรงท้ายนะ ตรงนู้นก็จะแลกที่นะแผงยาวๆตรงนู้นนะ ก็จะแลกที่ทำ ปลูกหญ้าให้งัวเนี่ยผมก็จะแลกที่แล้วก็จะมาทำตรงนี้กับตรงนู้นนะข้างหลังนะที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ